ความทุกข์ทรมาน และจากนั้นก็มาถึงอ้อมแขนของเทวทูตมรณะผู้ยิ่งใหญ่ หลายครั้งที่ข้าพเจ้าอยู่ใกล้พวกเขา พวกเขาโอบกอดข้าพเจ้ามากมาย แม้แต่ที่ข้างกายข้าพเจ้า และตอนนี้ก็ถึงคราวของข้าพเจ้าในที่สุด และมันก็ดี อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โลกจะหายไปจากข้าพเจ้า พร้อมกับความหวัง และความกลัวทั้งหมด อากาศจะปิดกั้นพื้นที่ที่ร่างของข้าพเจ้าเติมเต็ม และที่ของข้าพเจ้าไม่รู้จักข้าพเจ้าอีกต่อไป เพราะลมหายใจที่มัวหมองของความหลงลืมของโลก จะทำให้ความสดใสของความทรงจำของข้าพเจ้ามัวหมองก่อน